สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับราคามีการ เปลี่ยนแปลงนะครับต่อเนื่องมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะรีบมาทำการอัปเดตให้ทุกท่านทราบนะครับผมเนาะก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเรียนกับลูกค้าตามตรงว่าสำหรับลูกค้าของเรานะครับผมต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าณช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ราคาของเก่านะครับมันค่อนข้างมีเสถียรภาพน้อยมากนะครับผมและราคามีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างขึ้นลงไวมากนะครับส่วนใหญ่จะไปแนวโน้มในทางลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะครับผมอยากขอให้ลูกค้าของเรานะครับผมช่วยทำการติดตามราคาอย่างใกล้ชิดนะครับโดยที่ใบราคาของเรานะครับจะถูกอัพเป็นปัจจุบันเสมอในเพจ Facebook ของบริษัทนะครับผมนะฮะสำหรับเพจ Facebook นะครับผมกับ YouTube เนี่ยจะใช้ชื่อเหมือนกันเลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับก็ใบราคาอยู่ในเพจในเพจ Facebook เป็นปัจจุบันเสมออย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับผมนะฮะฝากติดตามในทุกช่องทางด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าในเดือนสิงหาคมนะครับเราจะมีวันหยุดพิเศษนะครับเราจะหยุดวันแม่แห่งชาตินะครับวันที่ สิบสอง สิงหานะครับเนาะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าเลยนะครับเผื่อจะได้ จัดสรรวางแผนในเรื่องของการขายขยะกันนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเริ่มต้นจากที่กลุ่มราคาเศษเหล็กก่อนนะครับผม สำหรับเศษเหล็กบางวันนี้นะครับวันนี้นะครับเหล็กบางหน้าร้านนะครับจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับผมกิโลกรัมละสี่บาทครับต่อมาครับถ้าเกิดเป็นตระกูลเหล็กหนานะครับเช่นเหล็กก่อสร้างต่อเติมนะครับเหล็กกล่องเหล็กฉากนะครับรวมไปถึงเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้ครับเหล็กหนาหน้าร้านครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทจนถึงที่กิโลกรัมละแปดบาทครับผม ช่วงนี้ราคาเศษเหล็กเองเนี่ยก็ค่อนข้างมี ความ ช่วงขาลงของเขานะลงราคาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนสินค้าของกลุ่มนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ สำหรับสินค้านะครับกลุ่มที่เป็นพวกหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อนนะครับหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อนวันนี้นะครับหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวนั้นอย่าลืมที่จะถอดหม้อในที่เป็นอลูมิเนียมออกมาด้วยนะครับเพราะว่าราคาหม้อในนั้นจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบหกบาทนะครับสำหรับตระกูลอลูมิเนียมติดเหล็กนะครับผมวันนี้นะครับถ้าเป็นอลูมิเนียมเครื่องที่ไม่ได้แกะมานะครับจะเป็นติดเหล็กแบบนี้นะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทครับผมกิโลกรัมละสิบบาทครับ สำหรับต่อมานะครับผมถ้าเกิดเป็นอลูมิเนียมหนาแบบนี้ครับอลูมิเนียมหนาถ้าแกะเอี่ยมๆมาแบบนี้นะครับอลูมิเนียมหนาหน้าร้านวันนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบหกบาทสามสิบหกบาทครับ สำหรับสินค้ารายการถัดมานะครับจะเป็นตระกูลอลูมิเนียมหม้อน้ำนะครับผมวันนี้นะครับอลูมิเนียมหม้อน้ำนะครับหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบหกบาทครับกิโลกรัมละสิบหกบาทครับ สำหรับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในหมวดของพวกตระกูลพลาสติกกันหน่อยนะครับผมสำหรับพลาสติกกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส พี เอส หรือ เออเป็นพวกเนื้อพลาสติกกรอบพลาสติกเนื้อแข็งนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทครับสามารถขายได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกปรินเตอร์เก่านะครับอุปกรณ์สำนักงานนะครับไม้ช็อตยุงนะครับหมวกกันน็อกรวมไปถึงพวกกันชนรถนะครับที่เป็น เอ บี เอส นะครับกิโลกรัมละหนึ่งบาทครับ ต่อมาครับสำหรับพลาสติกรวมในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับก็สามารถขายได้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้นะครับพลาสติกรวมหน้าร้านนะครับจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทครับกิโลกรัมละแปดบาทนะครับต่อมานะครับสิ่งที่ผมอยากขอให้ลูกค้าช่วยทำการแยกออกมานะครับก็คือขวดเพชรใสนะครับขวดเพชรใสที่ไม่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดนะครับผมตอนนี้นะครับเพชรใสหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทครับสิบเอ็ดบาทครับและต่อมานะครับผมถ้าเกิดเป็นขวดเพชรที่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับแต่สำหรับเพชรสกรีนนะครับผมอยากขอให้ลูกค้านะครับ ทำการเอาคัตเตอร์นะครับกรีดบริเวณที่มีการสกรีนหมึกออกนะครับผมแล้วก็เอาส่วนของเพชรใสเนี่ยมาขายรวมกับเพชรใสได้นะครับจากที่หนึ่งบาทเนี่ยก็จะเพิ่มมูลค่าเข้าไปเป็นสิบเอ็ดบาทนะครับสำหรับตระกูลขวดเพชรสกรีนนะครับต่อมานะครับสิ่งที่ผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็คือณวันนี้นะครับราคาที่เป็นพวกตระกูลขวดเพชรสีฟ้าขวดเพชรสีเขียวนะครับตอนนี้โรงงานประกาศแจ้งเลิกรับซื้อแล้วนะครับสำหรับเพชรฟ้ากับเพชรเขียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเป็นเพชรฟ้ากับเพชรเขียวนะครับตอนนี้นะครับให้ทำการเปิดฝาออกมาขายได้นะครับถ้าเป็นฝาจุกของพวกเพชรพวกนั้นน่ะจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับกิโลกรัมละสี่บาทครับย้ำอีกทีนะครับว่าเพชรฟ้ากับเพชรเขียวตอนนี้เลิกซื้อแล้วนะฮะ สำหรับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของสินค้าตระกูลอลูมิเนียมกระป๋องนะครับวันนี้นะครับอลูมิเนียมกระป๋องหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบแปดบาทสำหรับอลูมิเนียมกระป๋องครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูในหมวดของกระดาษกันบ้างครับ สำหรับสินค้าในหมวดกระดาษของวันนี้นะครับผมต้องเรียนตามตรงว่าช่วงนี้นะครับผมขอให้ระวังนิดนึงเพราะตัวสินค้าที่เป็นมูลค่ากระดาษเนี่ยผมคิดว่าราคาในวันนี้มันปรับลงมาอีกเนาะวันนี้กระดาษลังนะครับปรับลงมาเหลือสี่บาทห้าสิบหน้าร้านนะครับและแนวโน้มนะครับยังคิดว่าน่าจะมีการลงต่ออีกประมาณสักยี่สิบตังค์ถึงสามสิบตังค์นะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะเพราะฉะนั้นกระดาษลังเนี่ยเร่งออกของหน่อยนะครับลูกค้าครับ กระดาษลังสี่บาทห้าสิบต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของตระกูลพวกเพชรต่างๆนะครับที่กำลังทำการอัดเนาะย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับเพชรใสแบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทนะครับกิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทนะครับผม ก็อันนี้นะครับกำลังทำการเอาตัวลูกอัดกระดาษนะครับขึ้นไป ขึ้นรถนะกำลังโหลดขึ้นรถสินค้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องเร่งทำการส่งนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ราคากระดาษเนี่ยค่อนข้างได้รับคำยืนยันมาแน่นอนแล้วแหละว่าสัปดาห์นี้น่าจะมีการปรับลงอีกนะครับผมสำหรับหมวดกระดาษแบบนี้นะครับสำหรับน้ำมันพืชนะครับตอนนี้มีรูปแบบวิธีการโกงแบบใหม่นะครับก็คือ ใส่น้ำมันน้ำมันไฮดรอลิกนะครับใส่เข้ามาในน้ำมันพืชนะครับเพราะว่าสีจะมีความคล้ายกันมากนะครับผมซึ่งผมจะบอกก่อนเลยว่ากลิ่นไม่เหมือนจุดติดไฟก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องตรวจสอบให้ดีนะครับผมแล้วก็ขอความร่วมมือลูกค้านะครับว่าไม่ควรนำใส่เข้ามานะครับผมนะสำหรับน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชเก่านะครับหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมก็จะพูดเหมือนเดิมซ้ำๆว่าช่วยกรองตะกอนแบบนี้ครับอันนี้จะเป็นตะกอนไขนะครับผมนะครับอยากขอให้ลูกค้านะครับช่วยทำการกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับน้ำมันพืชนะครับจะรับซื้ออยู่ที่ปี๊บละสี่ร้อยสามสิบบาทนะครับสี่ร้อยสามสิบบาทถ้าเป็นกิโลจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสองบาทนะครับตัวน้ำมันพืชเองเนี่ยลงต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็มีข่าวเรามาว่าในหลายๆพื้นที่นะครับเริ่มประสบปัญหาว่าน้ำมันพืชเนี่ย เเริ่มซื้อขายไม่ได้เนาะตอนนี้มีหลายร้านนะครับที่เริ่มยุติการซื้อชั่วคราวนะครับผมแต่ของเรายังสามารถทำการขายได้นะครับผมนะฮะ ในบทของลังเบียร์ต่างๆนะครับราคาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับผมแล้วก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกระบวนการการแยกพลาสติกตระกูลที่เป็นเนื้อ พี พี นะครับผม อันนี้ทำอะไรบ้างครับพี่กิ้ง อ่ามันจะมีพีใสมีแก้วลายนะครับที่กำลังทำการคัดแยกกันอยู่นะครับผม อ่าตัวนี้ตัวนี้น่าสนใจ ตัวนี้นะครับที่ผมเคยเรียนกับลูกค้านะครับว่าตัวกล่องใส่ซีดีนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อ พี พี ที่ราคาจะค่อนข้างแพงกว่าที่เป็นตัวพลาสติกกรอบนะครับพอมีกล่องที่เป็นสีดำไหมครับขอใบหนึ่ง สำหรับสำหรับตัวกล่องแบบนี้นะครับ พี พี เนี่ยผมต้องเรียนตามตรงว่าถ้าเป็น พี ใสแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทนะครับ พี พี ใสอยู่กิโลกรัมละแปดบาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น พี พี ดำแบบนี้นะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทนะครับพลาสติกดำจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทนะครับผมเนาะก็อย่าลืมที่จะแยกจากกันโทษนะพี่ โอเคอ่าพี่กิ้งขอนี่หน่อยครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ ก็จะไปถือว่าเป็น พี พี สีนะครับผมซึ่งตัวนี้จะอยู่ในราคาเดียวกับ พี พี ใสเนาะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของโลหะมูลค่าสูงนะครับหรือว่าจะเป็นพวกอลูมิเนียมทองแดงนะครับผม สำหรับสินค้ารายการแรกนะครับขอย้ำทวนอีกทีว่าอลูมิเนียมกระป๋องนะครับวันนี้นะครับอลูมิเนียมกระป๋องนะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบแปดบาทสามสิบแปดบาทนะครับต่อมาถ้าเป็นอลูมิเนียมบางนะครับผมหน้าร้านนะครับอลูมิเนียมบางเช่นพวกหม้อพวกกะละมังนะครับผมหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบหกบาทครับสามสิบหกบาทครับในสำหรับหมวดสินค้ารายการต่อมานะครับจะเป็นสินค้าตระกูลอลูมิเนียมหนานะครับอลูมิเนียมหนาแบบนี้นะครับวันนี้อลูมิเนียมหนาหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบหกบาทครับสามสิบหกบาทครับลำดับต่อมาเป็นสแตนเลสครับผม สำหรับสแตนเลสนะครับวันนี้นะครับถ้าเป็นสแตนเลสเบอร์สามศูนย์สี่นะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะครับสแตนเลสสามศูนย์สี่ซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นสแตนเลสซีรีส์หรือสแตนเลสเบอร์สองศูนย์หนึ่งแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทครับกิโลกรัมละหกบาทครับต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลอลูมิเนียมฉากแบบนี้นะครับวันนี้อลูมิเนียมฉากหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบสองบาทครับสี่สิบสองบาทครับแล้วก็จะมีในส่วนของอลูมิเนียมหม้อน้ำนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละอลูมิเนียมหม้อน้ำอยู่กิโลกรัมละสิบหกบาทครับสิบหกบาทครับแล้วก็จะมีในส่วนของไส้แอร์ทองแดงแบบนี้ครับไส้แอร์ทองแดงนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทครับต่อมานะครับถ้าเป็นตระกูลอลูมิเนียมล้อแม็กแบบนี้นะครับวันนี้นะครับอลูมิเนียมล้อแม็กจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทห้าสิบบาทครับแต่ถ้าเป็นวงล้อมอเตอร์ไซค์ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบหกบาทครับสามสิบหกบาทอลูมิเนียมกระทะครับอลูมิเนียมกระทะจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบห้าบาทครับสิบห้าบาทโอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปข้างนอกกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของราคาในวันจันทร์นี้นะผมก็ต้องเรียนกับลูกค้าตามตรงว่าราคาช่วงนี้เป็นช่วงขาลงและแนวโน้มเนี่ยยังลงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยมีหลายๆท่านนะครับที่ถามถามเข้ามาว่าคุณเก่งครับมันจะลงนานไหมมันจะหนักกว่านี้ไหมมันจะอะไรไหมผมต้องเรียนตามตรงว่าเราเราจะทราบแค่ราคาขึ้นลงคร่าวๆนะครับแต่เราไม่สามารถพยากรณ์ได้ว่ามันจะเป๊ะไม่เป๊ะนะครับผมเนาะช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะฝากดูในเรื่องของราคานะครับที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมนะสำหรับช่องทางการสอบถามราคานะครับก็ทางแรกก็จะมีใบราคาที่อยู่ในเพจ Facebook นะครับอันนี้คือช่องทางที่หนึ่งที่เข้าไปติดตามได้นะมันจะมีราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับช่องทางที่สองนะครับลูกค้านะครับสามารถโทรหาเราที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด นะครับก็สามารถสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันได้เสมอนะครับหรืออีกช่องทางนึงนะครับที่ติดต่อเราได้ก็คือเป็น ไลน์ แอดนะครับก็จะเป็นแอดนะครับ ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับ แอท ซี ดับเบิลยู RECYCLE นะครับลูกค้านะครับสามารถที่จะสอบถามในเรื่องของราคาที่เป็นปัจจุบันได้นะครับและสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านนะครับแบบนี้นะไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าบริษัทเรานะครับก็จะมีบริการนะครับออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้เนาะอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่เขามีมีมีรถขนมาเนี่ยเขาจะขนมาขายนะครับผมนะแต่ถ้าไม่มีเราก็มีบริการไปจัดเก็บให้นะครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้ลูกค้าถึงที่นะครับผมเนาะก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับฝากติดตามคอนเทนต์ของเราด้วยนะครับผมมีคอนเทนต์ออกอากาศใหม่เกือบทุกวันนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามในทุกช่องทางด้วยนะฮะอย่าลืมนะราคาไม่นิ่งช่วงนี้ต้องต้องตามใกล้ชิดและต้องตามแบบละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดหรือคลาดเคลื่อนกันนะครับผมเนาะเพราะว่าราคามันค่อนข้างไม่เสถียรช่วงนี้ไม่เสถียรเลยนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ